ครับวันนี้มี trick เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ LINE 6 POD HD500X มาแนะนำอีกแล้วนะครับ อาจจะเป็น หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้มันเป็น trick ที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามมันไปนะครับ ก็อยู่ในฟังก์ชัน pitch เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ นี่ครับ คราวนี้เราลองมาใช้เป็น Smart Harmony บ้างครับ ก็คือการสร้างเสียงประสานขึ้นมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิต โซโล่เพลงสั้นๆ เพลงหนึ่งโดยที่ใช้ pitch ด้วยแล้วก็ไม่ใช้ pitch ด้วยอะไรเงี้ยครับว่ามันทำให้ดูมีมิติมากแค่ไหนนะครับ นี่ครับวิธีการใช้งานก็คือไม่มีอะไรมาก แล้วก็เลื่อนมาที่เนี้ยหน้าเนี่ยมันหน้าเหมือนเปียโนนะครับ pitch แล้วก็มาเลือกที่ Smart Harmony นะครับ คราวนี้เสร็จเนี่ยอย่างแรกเนี่ยเขาให้เราเลือกคีย์ครับ ผมก็เลือกเป็นคีย์ F แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนกับขั้นคู่นะครับ ว่าจะเอาเป็นคู่อะไรก็เอาเป็นคู่ 3 แล้วกัน แล้วก็สเกลอันนี้เป็น F major นะครับ ก็ปรับเป็น major ส่วนอันนี้คือ mix ผมก็เปิดแค่ 35% พอเพื่อให้มันเป็นแค่สีสันพอคือไม่ให้โดดเด่นกว่าลายหลักนะครับ โอเค อย่างนี้เราลองไปฟังเสียงกันเลยนะครับ